ท่านผู้ชมสาวยูมางานศพอ่า ชนเผ่ามังกอท่านผู้ชมหากก็เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เด้
แล้วแล้วว่าเข้าสวน มาแล้วได้เฮ้ย โอ้ยได้สี่ห้าสิบนี่ล่ะทำน้ำน้ำเปล่าเดียว
นั่นคือศพโลงที่เขาเจ้าเสียชีวิตนะท่านผู้ชมที่ชาวบ้านเขาเจ้าเสียชีวิต
กอละกำนะ จะเห็นเข้าทั้งนั้นเลย เข้าจะได้ แล้วเขานา เข้าประเทศนา ทางทางไม่ได้
เราบ่เคยเห็นถ่าย บรรยากาศทางลุ่ม เขาเจ้าใส่น้ำใดน้ำซีขึ้นท่านผู้ชม งานศพชนเผ่ามังกอท่านผู้ชมสาวยูมาครั้งแรกเลย นี่คือเฮือนครัวบ่เขาเจ้าแต่งกินเนาะเกียมจะ อ่า ให้แขกจังหน่อยเนาะบาดเคลื่อนไหวศพ เราบ่เคยเห็นถ่าย